วันนี้ก็คือ จะพาพี่ต้อยเนี่ยมาเปลี่ยนลุคกันหน่อยแล้วกัน
ไอ้แจ๊สร้านมึงมีเสื้ออย่างนี้ขายจริงเหรอ
ไม่ได้ยกมือ
Yeah. พอแล้วมั้ง
เร็วๆพี่เข้ามาพี่
อะไร
เร็วๆไอ้แจ๊ดมารออยู่เข้ามาเร็วๆแจ๊ดมารออยู่พี่
ไอ้แจ๊สอะไรอ่ะ
ถามจริงพี่ไม่เคยมาเดินสยามเลยไงพี่ไปบ้าถ่ายรูปอะไรนักหนาเนี่ย
ไอ้บอล พี่เด็กสยามเก่าพี่เด็กเซ็นเตอร์พอยต์ตั้งแต่ไอ้มีน้ำพุอ่ะเนี่ยพี่มาเดินแถวเนี้ยพจน์อานนท์แม่งไม่เจอพี่ไง
ถ้าพี่พศเจอพี่ปั๊บพี่เต๋าพี่มอสเป็นไง
ไม่ได้เกิดจริงประมาณปีสามห้าพี่มาเดินแล้ว
โอ้โห
ตั้งแต่
ปีสามห้า
ตั้งแต่ร้านสูตรเนี่ย
นี่ปีปีเดียวกับพ่อผมตายเลย
อ้าวสัตว์
ปีเดียวพ่อพ่อผมตายปีสามห้า
อ่าก็พ่องตายไง
ใช่ นี่
เฮ้ย
เป็นไง
ขอบคุณมากน้องนี่มึงจะเช่าสูทให้พี่ป่ะตัดสูทให้พี่ป่ะ
ตัดสูทอะไร
เอามาร้านสูทใหม่เนี่ย จี เอ็ม ซี เนี่ยเฮ้ยร้านนี้เขาดัง
สูตร
เนี่ยซอยสามนะ
ร้านอะไร
ร้าน จี เอ็ม ซี
ของใคร
ของพี่พี่ศักดิ์ป่ะ
หน้าลูกครึ่งขนาดนั้นชื่อพี่ศักดิ์ วันนี้จะพาพี่มาแปลงโฉมพี่ต้อย
ได้เลยถ้าชุดสูท
เพราะตอนนี้จะบอกทุกคนว่า
เออ
พี่ต้อยไม่ใช่ผู้กำกับธรรมดาผู้กำกับต๊อกต่อยคือตอนนี้ถ้าผมเปรียบถ้าแบบว่าเวอร์ชั่นผู้กำกับหนังนะพี่เนี่ยอยู่แบบล็อตเดียวกับพวกพี่ต้อมยุทธเลิศ
โอ้ย
อยู่ล็อตเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือแบบระดับหัวหัวไงพี่ยอดอย่างนี้
พี่ยอดอย่างนี้เอางั้นเลยเหรอบอล
พี่ตอนนี้คือพี่อยู่อยู่ชั้นนั้นแล้ว
ถ้าถ้า ถ้าอยู่ชั้นนั้นนะสูทต้องเอาผ้านี้เลย
โอ้โหไปรับรางวัลเหรอ งานพ่อดีเด่นหรืออะไร พี่บ้าวะเนี่ย
มีอะไรให้แนะนำได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
โชติครับไม่ใช่
พี่โชติ จำผิดอ่ะดิ
เอามาจากไหนพี่ศักดิ์เมื่อกี้
พี่โชติ
แล้วพี่ศักดิ์คืออะไร
พี่ศักดิ์ป่ะพี่ศักดิ์ป่ะพี่ศักดิ์ร้านเก่าร้านเก่าอยู่ซอยสองพี่โชติอยู่ซอยสาม
อ๋อใช่ครับ
พี่
เดี๋ยว
โชติโชติซอยสามครับ
โชติอ่ะ พี่โชติซอยสามพี่ศักดิ์ซอยสอง
เดี๋ยวพอจบคลิปนี้นะเดี๋ยวพี่ไปซอยสองกับผม ไปเดินดู
ซอยสองไม่มีละซอยสองไม่มีละ
อ๋อไม่มีแล้วใช่ไหมครับครับ
ไม่มีละ
พี่กระล่อน เป็นคนที่มีอายุและกระล่อนด้วยเอางี้ดีกว่าคือจะบอกว่าวันนี้จะพาพี่ต้อยมาแปลงโฉมร้าน เจ เอ พี เค เค
อ้าว
แต่ว่าร้านนี้คือร้านสูทที่พี่แจ๊ดบอกว่าอยู่ข้างหลังร้านสูท
อ๋อถ้าจะเข้าไปร้านแจ๊สเนี่ยเห็นร้านสูทตรงนี้เดินผ่านข้างหลัง
เดินอ้อมมาข้างหลัง
แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อร้านแจ๊สเสร็จปุ๊บอยากจะ
อ่ะ
ตัดสูท
ตัดสูทร้านพี่โชติเลย
แวะพี่โชติได้
จี เอ็ม ซี
อ่า
ชื่อนี้มีแต่สูทมีแต่ผ้าดีๆ
อ่า
นะครับขอบคุณพี่โชติมากๆเลย
ขอบคุณครับ
นะครับผม
เจอกันนะครับ
เอาไว้เดี๋ยวผมนะ
อ่า
ได้ครับ
ถ้าผมรับรางวัลเมื่อไหร่ผมจะมาหาพี่นะ
ครับผม
โอ้ยอีกนานเลย
ฮะ
Keep it a buck, I don't fuck with these niggas. Always been one up on all of these niggas. They be trying to front for all of these bitches. Now I ain't got time cause they all in their feelings. Ice of the king and we making a killing. It's twenty twenty and they notice the vision. I've been down and out, but love, keep it a buck, I don't fuck with you.
เชิญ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 เห็นไหมไม่ยากไงเข้าข้างหลังเป็นไงผ่านร้านสูตรสวัสดีครับ
ใครอ่ะ
ผู้จัดการร้าน
เดวี่
รู้จักไหมใคร
ฮะ
ผมไม่รู้พี่อ่ะ
รู้จักป่ะ
<laughs> ผมไม่รู้จักพี่ผมรู้จักพี่คนนี้
นี่ใคร
<laughs> กราบสวัสดีแมวบองปลองกุกุคเนีย ใช่ไหม
อ๋อคน
อ้าวโมซิบาย โมซิบายอ๋อเป็นไงคนบ้านเดียวกัน
อ๋อ คนที่ไหน
อ่าคนขแมร
อ๋อคนขมา
มุยปีใบกระบูนโอเค นะเป็นไงคุยต้องให้มันต้องให้หลากหลายภาษาพี่ต้อย
แปลว่าอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่มุยปีใบกระบูน
แล้วมึงไปนับกับเหี้ยอะไรล่ะ
นับให้เขาดูว่าผมนับภาษาเขาได้
อ๋อโอเค
And I'm watching the rise, and I wouldn't say I'm shocked, cause I'm hardly surprised. This one's for the ride, this one's for who knew I make it, just needed some time. This one's for my wife, could've left a thousand times just so by my side.
ทำอะไรพี่ต้อย
หืม เอ็มร้อยห้าสิบ
กินทุกวันไหม
หอมน้ำผึ้ง กินทุกวันเลยตื่นเช้ามานี่กินเลยวันละขวดวันละ
เอ็มร้อยห้าสิบ
อืม
มาเด้อ
ทีนี้อยากจะบอกว่าร้าน เจ เอ พี เค เค ไอสัตว์มาแล้วแหกปากไอเหี้ยมาแหกปาก
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับผม
น้องมา
สวัสดีฮะ สวัสดีครับผม
น้องมาน้องมา
นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยเข้าอะไรกล้องเข้ามาไอ้เหี้ยแม่งมาก็ช้าไอ้สัส
โอ้โหรีบมาแล้วเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ย
รถมันติด
คนบางนา
นัดห้าโมงนี่ห้าโมงยี่สิบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนบางนา
เธอ
แล้วพนักงานมาตั้งแต่บ่ายโมง
เออ
เธอ
พี่ต้อยมาสี่โมง พี่บอลมาห้าโมง พี่ตั๊กมาห้าโมงยี่สิบ
ประธานโทษนะ แต่สุดท้าย
ใช่ไงประธานโทษประธานบริษัทด้วยและโทษด้วย
เอาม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 า
จะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราผ่านขึ้นมาร้านสูตรนะฮะ
วางก่อน
ร้านสูตร
ดื่มทั้งวันเลย
ร้านสูตรนี่โอ้ยดื่มทั้งวันเลย
โอเค
เก่งนะมามาช้าแล้วก็ยิ้มหัวเราะร่าเริงนะ
เอา
ของขวัญนะมอบมอบให้
อะไรนะ เหรอ
ครับผมเปิดร้านมา
มีอยู่แล้ว
สยามสแควร์ซอยสาม
ชั้นสองข้างล่างเป็นร้านสูทเดินอ้อมข้างหลังร้านหรือเดินเข้าตรงร้านสูทก็ได้ถ้าไม่เขิน
โอเค
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้น่ารักมากเลยพี่พี่โชติ
น่ารักน่ารัก
แกให้เดินแล้วก็บอกว่าเออสูตรแล้วจะตัดสูตรนู่นจะตัดสูตรไปรับรางวัล ไม่รู้รางวัลอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะ
รางวัลอะไรวะเนี่ย
เออ
ไปรับรางไปรับรางน้ำก่อนที่หลังคาบ้าน
บริษัทเราเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นเรื่องละ
สองพัน
ทำไร
ไอ้เหี้ยสองพัน
สองพันมันเป็นช่วงเก่า
แพงที่หายเหี้ย
แล้วนี่เท่าไหร่
ห้าร้อย
ตัวกินตัวแรง นี่นั่ง บี ที เอส มาไม่แวะล้างจักแร้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ
เออก็รู้ว่าประเทศไทยมันอากาศร้อนนะมาบี
เออ
ที เอส แล้วฉี่เฉิดอะไรหน่อย
รองเท้าร้านนี้ดีนะร้านอื่นผมไม่รู้นะแต่ร้านนี้ผมบอกเลยว่าซื้อได้เลยมีกลิ่นตีนด้วย
ก็เป็นกลิ่นผมเพราะผมผมการันตีว่า
ถูกต้อง
ทุกคู่เป็นรองเท้าผม กลิ่นก็อ่ะมา
เอาเหรอ
เอาดู
จะเอา
ไม่ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ได้เดี๋ยว อะไรพูดอะไรไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้ก็คือจะพาพี่ต้อยเนี่ยมาเปลี่ยนลุคกันหน่อยแล้วกัน เปลี่ยนลุคเลย
เปลี่ยนลุคอะไร
เปลี่ยนลุคการแต่งตัวไงพี่ต้อย
ไม่จริงๆอะที่เขา
มันดีอยู่แล้วนี่มันก็สไตล์ของมัน
ไม่ไม่ ไม่ได้บอกว่าดีอะดีอยู่แล้วแต่ว่าคนเรามันต้องปรับเปลี่ยนบ้างแฟชั่นมันเปลี่ยนตลอด
ถูก ใช่
อ่ะถ้าถ้าถ้าให้พี่ปรับเปลี่ยนของแจ๊สแล้วพี่ใส่กลับบ้านเลยนะ
อ่ะได้
เออพี่ใส่กลับบ้านเลยนะอย่ามาว่าพี่นะ
ไม่ใช่ปัญหาหรอกไม่ใช่ปัญหาหรอกชุดตลกอยู่แล้ว
<laughs> ไม่เอานะแจ๊ส
ไม่ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้
เออกระทรงนี่เออแต่วินเทจเนี่ยพี่ใส่ได้
ไม่แก้ไม่แก้ ไม่แก้ไม่แก้วิเศษใส่ได้เหรอ
ใส่ได้วินเทจพี่ก็ชอบมาก่อนพี่ก็ใส่
อ่ะเอามา
อ่ะเดี๋ยวผมเอาบาลองให้พี่ก่อน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ย โจ้
ให้เลย
เฮ้ย
เอาขาสั้นให้พี่ต้อยดีกว่านะ อันนี้ป้ายเท่าไหร่วะ
บน
อุ้ย
บนมาดู
พี่แสนสองไหวปะ ไม่ไหวเปล่า
แจ๊ดเดี๋ยวก่อน
ไม่ไหวไหมแสนสองอ่ะ
ไอ้เหี้ยกางเกงพ่อของแสนสองไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วกางเกงเหี้ยอะไรแสนสอง
คือผมสงสัยครับว่าเดี๋ยวนะ มาลองมึงสภาพอย่างเงี้ยแสนสอง
ไม่
ตัวแบบนี้แสนสองไอ้สัตว์ถ้าเต็มขานี่แม่งไม่เป็นล้านเหรอ
ไม่ไม่เต็มเต็มขาก็มีมีสองตัวเดี๋ยว ใส่ฟิลผมแล้ว
บอลลองแสนสอง
รู้รู้ไอ้นี้เท่าไหร่ไอ้
เท่าไหร่อ่ะ
ออกแสนห้า
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
บาลองมันออกฟิลขาด
ถูกต้อง
ยิ่งตัวที่เขาเอ็กกับ Supreme แล้วทำกับ Supreme มาขาดแบบหนักเลยอ่ะเนี่ย
ไอพี่ต้อยเหมาะว่ะ
ทำไม่เอาตัวไหนไอ้ตัวบอยอีก
ไม่
หูย
แบบนึง
ถ้าไม่เอาผมเอานะ
เอาเลยเอาเลยไอ้น้องมึงเอาไปเลยไอ้หนู ไอ้เหี้ยเหมาะกับมึงมากเลย
ให้พี่ลอง ลองก่อนลองเกงลองลอง
ลองนะตัวเออ
ไปห้องลองไปห้องลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวเอาขายาวดีกว่าไหมล่ะ
ไม่ไม่เอาตัวนี้แหละเอาขาสั้นเดี๋ยวเหมาะกับพี่ ลองก่อนไม่ชอบว่ากันไป เอาไม่ปิดม่านเลยเออนั่นแหละอาสอด เท่านั้นแหละเออ
เนี่ยปิดม่านแล้วก็มาใส่ข้างนอกด้วยนี่
เออ
ไอ้เหี้ยกล้องถ่ายทำไมเล่า
แม่
แน่แน่แน่
พี่ตาเอาไปให้มาห้าหมื่นพอพี่
อะไรฮะ
ห้าหมื่นพอ
อ่ะได้ได้ได้
อืม
ไอ้เหี้ยมันใจดีจังวะวันเนี้ย
ตุ้งนิ้งตุ้งนิ้งตุ้งนิ้งโทรหาพี่ลูกเกดหน่อยเร็วบอกว่าเดี๋ยวทำเช็คจ่ายหน่อยเดี๋ยวทำเช็คจ่ายหน่อย
ไอ้ไอ้ที่ยังโอมาลองอ่ะใช่ป่ะ
เนี่ยตัวนี้เหรอ
มาขอลดผมก็บอกไม่ลดให้นะ
อันเนี้ยอันนี้ใส่เป็นคอนเทนต์แล้วเดี๋ยวคืนดีกว่าไม่เอา
พี่ต้อยเอาไม่ไม่ชอบเสร็จเดี๋ยวพี่ก็
เฮ้ย
เอาไปขายได้ป่ะ
ไปขายเออ
ขายคืนได้ป่ะ
เอาไปก่อน
ขายคืนได้ป่ะ
เออได้ดิ
เนี่ยใส่เงี้ยแล้วพี่ขับฮาร์เลย์ไปรับลูก
ไอ้แจ๊ดไอ้แจ๊ดร้านมึงมีเสื้ออย่างนี้ขายจริงเหรอ
จริง พี่อันนี้ผมไม่ได้เล่นมุกนะนี่เขา X กับกิลดันนะ พี่รู้จักเสื้อกิลดันใช่ไหม
เออ
เนี่ยเขา X กับกิลดัน
โอ้ไม่กล้าเลยเสื้อ
ใช่อันนี้เท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ตัวนี้อะไร
แปดหมื่น เอาไปสามหมื่นพอก็เป็น
เฮ้ย
กางเกงเสื้อก็
แปดหมื่นแปดหมื่นใช่ป่ะ
แปดหมื่นแปดหมื่น
อ่าได้ฮะได้นะได้
เสื้อเหี้ยอะไรแปดหมื่น
ไม่พี่แฟชั่นอ่ะมันไม่นี่
มันจะใส่ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวดิค่อยๆสิ
จริงเหรอวะคนมีคนซื้อจริงเหรอวะ
ฝากไปแจกจริง
สวยเลยอะ
ฮะ ไม่แล้วอันนี้มันจะไปไง
ใส่ ไปอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
ปล่อยล่างๆเนี้ย
ไอ้สัตว์แปดหมื่นมึงให้กูใส่ลากๆเนี่ยเหรอ
ไม่ตรงนี้มันพี่พวกนี้มันเป็นผ้าแบบผ้าไนลอนผสมโพลีอันนี้มันทน
กูรู้ไอ้เออผ้ารู้แต่ว่าเวลามันใส่แล้วมันลากไปอย่างเงี้ยแล้วแปดหมื่นกูก็เหลือเท่าไหร่อ่ะ
พี่รองเท้าไปด้วยเอารองเท้าพี่
รองเท้าไม่ต้องรองเท้าพี่ก็ได้มั้ง
รองเท้าสี่พันพอ อันนี้นิวล็อก
ใส่ไม่ได้มั้ง
อันนี้นิวล็อกใส่ได้
อันนี้อะไรนะ
นิวล็อก
ฮะ นิ้วล็อก
นิวล็อก นิวล็อก เด็กเอานี่ล็อก
นิวล็อก แจ๊ดเอ้ย
โอ้ย เอาไปตลกที่พี่มาคือเดี๋ยวเพื่อช่องแฟชั่นอะไรเขาดู อะไรก่อนชอบค่อยว่ากัน
เออเฟี้ยวอ่ะ
ไหนดิเออ
โอ
เนี่ย้
ย
โคตรเท่
แม่งโคตรสะเดาเลยพี่
ดูดิ
สะเดาแห้วอ่ะพี่
แจ๊ดพอละมั้งแจ๊ดแจ๊ด
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เออ
เฮ้ยนี่ได้นี่ได้
อุ้ย
เออ
เอาแว่นไปดิเอาแว่น
แว่นด้วยเหรอ
แว่นด้วยดิ
ดูมึงรักกูเนาะ
เฟี้ยวพี่ต้อย
เนี่ยพี่ คือเสื้อกางเกงมันเอาอยู่แล้วที่เหลือเติมอะไรเข้าไปก็ได้
เออ เออ
อุ้ย
เออได้พี่ต้อยเอาเงี้ย
ได้เหรอไม่กูกูสงสารเสื้อดิเหี้ยเวลามันไปแล้วเสื้อเปื้อนอ่ะ
ก็คอยประคองไว้ดิ
ฮะ
คอยประคองไว้
แต่เงี้ยหมาไม่เห่าแม่รู้ไป
เนี่ย
เอานี่มา
เวลาถ่ายรูปก็จะให้มันเฟี้ยว
อ๋อเงี้ยเหรอเงี้ยเหรอ
Diamond. Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels, yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love them dark skin, brown skin, caramel. You know I had to.
เดี๋ยวมาสยามบางทีเดี๋ยวพี่เราไปเดินสยามกันหน่อยวะพาพี่ไปเดินเช็คกันหน่อย ว่าเอ้ย มีใครมาถ่ายผมเชื่อเด็กมาถ่ายคอนเทนต์ TikTok บาร์เลยเนี่ยเอางี้ดีกว่าจะได้
ไอ้เหี้ยนี่เรื่องเยอะซะด้วยไอ้สัตว์
ถ้าผมเดินไปอ่ะคนมันมองอยู่แล้วมันจะไม่มองเสื้อผ้าเดี๋ยวเดินทิ้งระยะมาหน่อยพี่เดินนำๆหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะห่างกับพี่อ่ะห่างกับพี่หน่อย
มันไม่มีใครสนใจมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ก็จะได้เช็คเสื้อผ้าไง
สภาพกูเนี่ยมึงจะต้องมาเช็คเสื้อผ้าอะไรเขาก็ต้องเออไอ้เหี้ยกูเด็ดอยู่แล้วได้ได้ได้อ่ะได้
โอเคโอเคไป เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ก่อนไปพี่เดี๋ยวเจอข้างล่างเดินไป เดี๋ยวเราจะไปซ่อน
ไอ้นี่ป่ะ
กลับชุดนั่นแหละ
มีสิมีใช่ป่ะ
นี่มีโทรศัพท์เห็นไหม
เออ ถ้าเครื่องไอไออะอย่างซัมซุงอะ
เปิดเขาโทรหา
มือถือพี่ต้อย
มันมันชัดแจ๋วเลยฟุก
แสดงว่าตอนที่พี่ต้อยอ่ะจะกลับบ้านก็หมายความว่าก็ใส่ชุดนั้นกลับไป
ใส่
ไป
เดี๋ยวเลยพี่ต้อยต้อยเดี๋ยวเลย เร็วนี่พี่ต้อยเร็วนี่
ไอ้คนมองอ่ะคนมอง
เร็วนี้ คนมอง
เฮ้ยเด่นเด่นเลยอะ
เฮ้ยเดินไปเลยพี่
ไม่ได้ยกมือ
Yeah
พี่ต้อยแล้วบอกคนดูด้วยว่าผมซื้อเสื้อผ้าจากร้าน เจ เอส พี เค เค แล้วจำได้ว่าแบบคอนเซปต์ร้านเขาอะ เจ เอสพีเค
คอนเสิร์ตร้าน
เค
เอ่อ
ข้างล่างเป็นร้านสูทสามแปดซอยสองเอาซอยสามชั้นสอง
สยามซอยสามชั้นสอง ข้างหน้าชั้นสูตร
อ้อมเข้าหลังร้าน
ข้างหลังร้าน
อ่า
ข้างบน เจ เอส พี เค บ้านหม้อ
นั่น พี เอส โอ
พี่ต้อยบอกเลยบอกคนดูบอกบอกคนเลยวัยรุ่นเออ
อ่าสนใจได้นะฮะ ร้านเสื้อผ้า เจ เอส พี เค เค นะฮะ
เลี้ยวนี่เลยพี่ต้อยเลี้ยวซอยกลางเลย
ซอยสามสยามชั้นสองข้างล่างเป็นชั้นสูตรเข้าเดินเข้าหลังร้านนะครับ กางเกงบอลลองเสื้อบอลลอง
เดินเลยพี่ต้อยเดินเนี่ย
พี่ต้อยไปเดี๋ยวพูดไปดิ
เลี้ยวเนี่ยเดินไปด้วยพูดไปด้วยดิ
หมวกพูม่า เอ็กกับแฟเซล
อุ้ยไอ้คนไง
เอ๊
พูดแบรนด์เสื้อผ้าด้วย เจ เอ พี เค
เจ เอส พี เค เค ซอยสาม เอ่อเฮ้ยมาเลยน้องมาเฮ้ย
ไปก็ถ่าย
บอกแล้วเฟี้ยว
อ่ะเดินไปเดินไปเดินไปพี่เดินไป
เฟี้ยวโคตรซิ่งอ่ะโคตรวิ่งไม่รู้จริงอยู่นิ่งไม่ได้พอแล้วมั้ง
อีกหน่อยนึง
เฮ้ยบางทีพี่ก็ ดีพี่ก็อายนะอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ ก็อย่างที่บอกสยามซอยสาม
อ่า
ชั้นสองข้างล่างเป็นร้านสูทแล้วก็ร้านพี่โชตินะที่เห็นอยู่
ครับ
ตรงนี้นะหรือว่าเข้าทางร้านสูทก็ได้จริงๆแล้วอ่ะถ้ารู้ว่าเห็นร้านสูทเดินอ้อมเข้ามาข้างหลังเนี่ยมันจะอยู่ตรงตรงนี้แหละเห็นป้ายเดี๋ยวอ่าวันข้างหน้าเราก็จะทำป้ายแล้วก็จะรู้ละชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
อืม
ชั้นสี่คืออะไร นะฝากด้วย เจ บี เค Store นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆด้วยที่มาวันนี้
เฮ้ยอันนี้ ใส่กลับบ้านนะ
ไม่แต่ยังไม่ได้ตกลงราคากันเลย
ก็เดี๋ยวให้ให้ตั๊กมันจ่าย
รองเท้าไม่เอาแล้วเหรอ
ฮะ
รองเท้าไม่เอาแล้วเหรอ
ตะคริวขึ้นเลย ก็ฝากด้วยนะฮะเสื้อของบิ๊กต้อยนะฮะ
ปิดเลยปิดเลยสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ต่อต้อยเดี๋ยว
เสื้อเก่ง
นิ้งซื้อไปต้อย
ขายไปแล้วมั้งกูว่า
หายไปไหน อยู่ไหมนิ้งอยู่ไหน
อ่า ก็เสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้ว ที่ถอดไปไหน
ต่อไปนี่
เอาแล้วใครมาซื้อไปวะ
ซื้อไปเปล่า
ซื้อบิ๊กต้อย
โอ้แพงกว่าชุดนี้อีกนะ
เมื่อกี้มีลูกค้าญี่ปุ่นเข้ามา
หืม
เขาน่าจะชอบแหละลายสกรีนสวย
ไอ้เรื่อง
แต่ไปรับลูกอีกปะ
ไอ้รับลูกไม่ไหลนั่งรถไฟฟ้ากลับ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์พวกมึงนะถ่ายเสร็จไม่สนใจกูเลยไอ้เหี้ยเสื้อผ้ากูหาไม่เจอเนี่ย
อะไร อ้าวสภาพพี่ต้อยไปไหนอะ อ้าว
เออ
พี่รู้นะ
อ้าวไม่รู้ไม่ไม่ได้นะ
เอาจุดนี้กลับดิ
นั่งรถไฟฟ้ากลับเลยนะ